ครับก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้มิสเตอร์ชลก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ซึ่งหลายๆท่านครับ ประสานสอบถามมาทางมิสเตอร์ชลนะครับว่า มีปัญหานะครับในเรื่องของการอยากจะทราบค่า ของน้ำในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับ ซึ่งมิสเตอร์ชลได้นำเสนอ ไปหลายคลิปนะครับในเรื่องของการ ตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับตรวจสอบคุณภาพน้ำนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ดูในนี้ครับใน1ชุดผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีตัวสำหรับดูดสารเคมีนะครับ dropper นะครับ แล้วก็มีน้ำยานะครับของใช้สำหรับตรวจ นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หลุมที่ใช้สำหรับ ตรวจคุณภาพน้ำนะครับ วิธีการใช้ก็มิสเตอร์ชลเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ก็คือแค่ นำน้ำที่เราต้องการจะตรวจนะครับ drop ใส่ไปตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับเราก็ หยดโดยใช้ ขวดน้ำยาที่มีหัวหยดลงไปในหลุมที่เราใช้น้ำรอการทดสอบ สีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ มิสเตอร์ชลก็อธิบายนะครับ หลังจากที่เขาเกิดสีแล้ว เราก็จะใช้ ตัวแผ่นเทียบสีนะครับ ซึ่งก็ในชุดนี้ก็จะมีแถบเทียบสีให้นะครับ ก็มาวัดค่านะครับ เทียบสีกัน ซึ่ง ก็จะมีตัวเลขนะครับ ค่าของตัวเลขครับ ก็เรียกว่า สีมาขนาดไหนก็คือค่าของ pH น้ำขนาดนั้นเลยนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ มีคู่มือการใช้ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ มิสเตอร์ชลก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละครับ ใช้มาหนึ่งคิดเนี่ย มิสเตอร์ชลใช้มาก็รวมๆตกเกือบ10 ปีละ ประสิทธิภาพก็ยังคงเดิมนะครับ ก็เรียกว่าซื้อครั้งเดียวก็ใช้ไปเถอะครับ เพราะมันใช้แค่หยดเดียวนะครับ ก็ นำเสนอครับ หากท่านใดต้องการก็ในราคาชุดละ 550 บาทครับ ก็สั่งซื้อมาได้นะครับ ก็แฟนๆหลายท่านสอบถามมา เอ๊ะ ผมจะหาซื้อผลิตภัณฑ์ ตรงนี้ได้ที่ไหนนะครับ ก็นี่เลยครับ มีจำหน่ายแล้ว ก็ ยินดีให้บริการครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มาเข้าสู่ เนื้อหาสาระเรื่องราวกันเลยนะครับ ก็มีหลายๆท่านครับ ชมคลิปมาวิ่งของมิสเตอร์ชลไปแล้วเนี่ยก็อยากจะได้ ไปปลูกเลี้ยงกันนะครับตัวแรกนี่ก็จะเป็นในส่วนของม้าบินแหละครับ ซึ่งก็ลักษณะของม้าบินก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับต้นนี้ก็ราคา150 บาทนะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นสายป่าพันธุ์แท้นะครับม้าวิ่งแท้ๆเลยนะครับซึ่งก็คัดสรรสายพันธุ์ ในธรรมชาตินะครับสวยขนาดนี้ก็ถือว่า สุดๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ป่าสายพันธุ์แท้ม้าวิ่งนะครับซึ่งภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็พยายามจะถ่ายให้เห็นชัดเจนที่สุดนะครับก็150 บาทเช่นเดียวกันครับสายพันธุ์แท้ๆ จากป่านะครับแล้วก็เอามาคัดต้นที่สวยเก็บเอาไว้นะครับก็ถือว่า คัดกรองมาแล้วชั้นหนึ่งนะครับก็ ตัวต่อไปครับก็เป็น ม้าวิ่งผสมกับฟาแลนนะครับซึ่งก็ ออกดอกที่เรียกว่า สวยจริงๆ ขนาดดอกก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับซึ่งก็ มีการคัดสรรสายพันธุ์เอาต้นที่สีโดดเด่นไว้ขยายพันธุ์ให้กับท่านผู้ชมไปปลูกเลี้ยงกัน ตัวนี้ก็จะเป็น ม้า บินครับมีสีสเปซออก พื้นขาวนะครับสเปซเหลืองส้มซึ่งก็ราคา150 บาทเช่นเดียวกันครับ ก็ มีจำนวนมากพอสมควรนะครับซึ่ง ในคลิปที่มิสเตอร์ชลทำเกี่ยวกับเรื่องม้าวิ่ง ออกไปแล้วเนี่ยก็มีผู้ที่สนใจนะครับสั่งซื้อเข้ามา กันเยอะพอสมควรนะครับก็150 บาทเช่นเดียวกันครับ ก็ตัวต่อไปครับตัวนี้สำหรับแฟนๆแดงอุบลนะครับก็เป็นสายเลือดม้าวิ่งพันธุ์แท้ๆนะครับแดงอุบล ผสมกันนำต้นสวยมาผสมกับต้นสวยออกมาสีสันจี๊ดจ๊าด สวยงามแบบนี้นะครับก็มีจำหน่ายแต่ว่าเบอร์นี้จะมีจำนวนจำกัดนะครับก็150 บาทราคาไม่แพงครับสายพันธุ์แท้ๆเป็นม้าวิ่งสายเลือดแดงอุบล ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ดูตัวต่อไปกันเลยตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่าผสมกัน3ขั้นตอนกว่าจะได้ต้นนี้ออกมาเนี่ยถือว่า คนพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยใช้เวลายาวมากเพราะว่ามันต้องทำ3ห่วงนะครับห่วงแรกก็เอา ม้าวิ่งมาผสมกับม้าบินก่อนนะครับพอได้ลูกออกมาก็นำม้าบินเนี่ยมาผสมกับฟาแลนอีกทีนึงเพราะฉะนั้นสายเลือดต้นนี้ครับ3สายพันธุ์นะครับม้าวิ่งม้าบินผสมฟาแลนซึ่งออกมาก็มีสีสเปซสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ แบ่งจำหน่ายให้นะในราคา150 บาทเช่นเดียวกัน ก็มีจำนวนจำกัดครับน้อยมากเบอร์นี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับรีบเลย ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าพอพัฒนาสายพันธุ์แล้วเนี่ยเวลาออกดอกนะครับมันแตกแขนงนะครับ ตัด ดอกปั๊บนี่ยิ่งตัดยิ่งแตกออกเป็นพุ่มเป็นช่อแบบนี้เลยน่าสนใจ ก็150 บาทเช่นเดียวกันครับตัวนี้ครับ มาวิ่งบลู ก็เป็นม้าวิ่งที่สีสันเกิดจากการกลายพันธุ์นะครับ ก็เป็นม้าวิ่งพันธุ์แท้ๆจากธรรมชาตินะครับแต่ว่าคัดต้นที่สีสันเป็นสีบลูออกมาในสมัยก่อนนี่ถ้าใครเป็นเจ้าของครอบครองนี่ถือว่ามูลค่ามหาศาลเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็150 บาทเช่นเดียวกัน ครับส่วนเจ้าตัวนี้เป็นม้าวิ่งสายพันธุ์แท้เจ้าของไม้เนี่ยแจ้งว่าได้มาจากแถวแถวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็เก็บมาจากป่าเลย ก็เป็นลักษณะของการกลายพันธุ์นะครับเป็นสีเผือกนะแต่ว่าเผือกไม่เผือกทั้งดอกเป็นเผือกแต่ว่าแก้มส้มนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจนะครับไม้ป่าพันธุ์แท้นะครับก็150 บาทเช่นเดียวกัน จัดไป ส่วนข้อถกเถียงว่าต้นไหนแท้ไม่แท้ก็ไปดูในคลิปของมิสเตอร์ชลที่ทำนำเสนอไปนะครับเพราะว่ามิสเตอร์ชลเนี่ยเรียกว่าก็พยายามหาข้อมูลถ่ายทอดนะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไม้ป่าที่แท้ๆเนี่ยก็ดูไม่ยากหรอกครับดอกมันก็จะเป็นลักษณะเงี้ยไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เรียกว่าปัจจุบันไม้พวกนี้หายากแล้วนะครับ ก็ลำดับสุดท้ายครับสำหรับแฟนๆแวนด้าครับโปรโมชั่นยังคงอยู่นะครับ ก็ เห็นว่า หลายๆท่านติดต่อสั่งซื้อเข้ามาก็เกรงว่าโปรโมชั่นจะหมด ก็ยังคงจัดอยู่นะครับ130 บาททุกต้นทุกสีทุกสันนะครับก็จัดไปตามคำเรียกร้อง สำหรับวันนี้มิตรชนก็คงจะ นำไม้ดีๆมานำเสนอกับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับแฟนๆท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับมิตรชลแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของมิตรชลนะครับวันนี้ก็เรียกว่า มีเวลาน้อยก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอ และสำหรับแฟนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรืออยากจะให้มิตรชลทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ